ครับก็ตอนนี้เป็นคำศัพท์สัปดาห์ที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมถึง สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีทั้งหมด ห้า คำมาแนะนำแต่เป็นคำที่ง่ายๆ สามารถใช้ได้จริง และก็มีความเกี่ยวข้อง สอง คำแรกก็คือคำว่า good job แล้วก็ well done good job กับ well done ก็สะกดตามข้างล่างที่เห็นนะครับ ตัวแรก good job ก็คือ G O O D J O B G O O D J O B good job อีกตัวนึงก็คือ well done W หรือจะเรียกว่าบางคนจะออกเสียง W ก็ได้ครับ W E L L D O N E well done สองตัวนี้ความหมายเหมือนกันคือทำได้ดีทำได้ดีมาก ตัวอย่างเช่นเวลาเราจะชมเพื่อน เช่นเพื่อนทำงานได้ดีทำงานได้เก่งออกมาผลงานสวยงามดีมาก เราประทับใจเราชอบ แล้วก็บอกว่า good job หรือ well done ก็ได้ อ่านไปแล้วสองคำ คำที่สามครับ อันนี้ง่ายสะกดสามตัว T R Y T R Y ออกเสียงก็คือ try try มีสองความหมายง่ายๆครับ หนึ่ง พยายาม อยากให้ทุกคนพยายาม you should try นะครับ เราควรจะพยายาม we should try อีกตัวหนึ่งก็คือคำว่าคำว่า try เนี่ยมีความหมายตัวหนึ่งคือคำแปลว่าลอง ลองทดลองดู สมมุติเพื่อนต่างชาติหรือคนต่างประเทศมาอยู่ที่ประเทศไทยแล้วเราอยากให้ลองรับประทานอาหารไทย เราก็สามารถใช้คำว่า try ได้ เช่น try แค่นี้เอง ง่ายไหมง่ายนะครับ you can try หรือแค่ใช้คำว่า try it ก็ได้นะครับ ก็สามารถใช้ได้ทั้งแปลว่าพยายาม แล้วก็แปลว่าทดลองทำดู อีกสองคำหลายคนจะสับสนคำว่า picture กับ photo picture สะกด picture นะครับ P I C T U R E P I C T U R E picture และคำว่า photo P H O T O หรือเอ่อสำเนียงไทยหน่อยก็จะเป็น photo <laughs> อีกตัวนึงก็เป็น picture อ่าอันนี้ก็ก็ยังรู้เรื่องอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดสำเนียงออกเอ่อต่างประเทศออกฝรั่งนิดนึงก็จะเป็น picture แล้วก็ photo ต่างกันยังไงครับ ต่างกันนิดหน่อยคำว่า photo เป็นรูปถ่าย photo photo please เวลาเราไปเที่ยวต้องการถ่ายรูปกับคนต่างชาติก็ photo please อะไรเงี้ยก็ได้ก็บอกให้เขาถ่ายรูป หรือคำว่า picture ก็ได้ แต่ว่า picture เนี่ยจะกว้างกว่า photo ก็คือถ้า photo แค่รูปถ่าย แต่ถ้า picture สามารถเป็นภาพวาดภาพถ่าย เป็นเอ่ออย่างอื่นก็ได้ที่เป็นภาพที่ไม่ใช่แค่เป็นภาพภาพถ่ายจากกล้องอะไรเงี้ยนะครับอ่าสองตัวนี้ก็แปลว่ารูปก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นคำศัพท์ ห้า ตัวที่เราสามารถนำมาใช้เป็นคำศัพท์ประจำสัปดาห์ที่ สามสิบเอ็ด แล้วเจอกันใหม่ครับ See you again.